หุ่นเทพสร้าง นางร้ายคนสวยอวดความแซ่บในชุดนี้มองกันทั้งหาด เป็นอีกหนึ่งสาวสวยขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับเมย์ พิชญ์นาฏ สาขากร โดยล่าสุดวันนี้ 24 กันยายน 2565 ในอินสตาแกรมของเมย์ เธอได้โพสต์ภาพของตนเองในชุดว่ายน้ำทูพีซสีดำ และมีชุดคลุมซีทรูสีดำสวมทับอีกครั้ง พร้อมทั้งยืนโพสท่าริมชายหาด หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย เมย์ พิชญ์นาฏได้รับฉายา ซูฉีเมืองไทย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ได้เข้าศึกษาต่อในหลักสูตรนักบริหารรุ่นใหม่เพื่องานพิทักษ์สันติราษฎร์ บสพ. รุ่นที่ 3 ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ และสำเร็จการศึกษาเมื่อ พ.ศ. 2558